สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาพ่อใหญ่งัวเนาะค่ะเนาะเดินทางไปมาหาพ่อใหญ่งัวได้ยินข่าวว่าพ่อใหญ่งัว ไปเอาเลขกับพระธุดงค์ พระธุดงค์เพิ่นมาจำพรรษา เพิ่นมาจำวัด อยู่ที่ป่าช้าเมรุเนาะค่ะอยู่ป่าช้าเมรุบ้านพ่อใหญ่งัว พระธุดงค์เพิ่นบอกเลขงวดประจำวันที่1เมษายนเพิ่นบอกเลขถูกโตดกับท่านผู้ชม งวดนี้ทองมีสามดาวได้ยินข่าวงวดประจำวันที่16เมษายนพศ2565ทองมีได้ยินข่าวว่า พระธุดงค์เพิ่นจำพรรษาเพิ่นนั่งสมาธินะคะเพิ่นนั่งสมาธิ เพิ่นได้เลขสามโต สองโต สิเป็นเลขดีหรือเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับพ่อใหญ่งัวพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะฝากติดตาม
ครับคุณพ่อใหญ่งัว
สวัสดีค่ะพ่อใหญ่วัวสวัสดีค่ะ
โอ้สบายดีเนาะครับเนาะ
สบายดีอยู่
ครับบ่ได้มาตามพ่อใหญ่งัวงวดก่อนนี่ก็บ่ได้มาเนาะครับเนาะติดภารกิจครับ
บ่ได้มาแล้วลูกหลานก็ แนมทางอยู่
ครับครับผมครับผมก็ถือว่าใกล้เคียงงวดต้องหันแล้วนะครับพ่อใหญ่งัวงวดนี้ไปได้เลขดีไม่ได้ใส่กว่าพ่อใหญ่
ครูบาเพิ่นมา อยู่ป่าช้า
อยู่ป่าพิปราสาท
ป่าศรีป่าช้านั่นล่ะ
โอ
บาง้เมนบางศาลา
ครับ
พระอันนี้พระพักศพ อยู่วัดอยู่วะอันอยู่ศาอันนี้ป่าช้านั่นล่ะ
ป่าช้าหม่องศาลาพักศพ หม่องเผาผีว่าง่ายๆครับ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 
บ่อนเผาผีล่ะเมน เพิ่นก็มา ภาวนาอยู่หั่น
อืม
ก็ซื้อเพิ่นยังว่าซื้อนมไปให้เพิ่นสัน
ครับ
งวดนี้เพิ่นก็ให้อยู่แล้วก็กลับมาบ้านแล้วจะกลับมาอีกอยู่
ครับ
เรามากก็ ยามมื้อเช้าก็ไปใส่บาตรเรา
ครับ
แล้วว่าโอ้โยมเอ้ย เดี๋ยว อาตมาสมาธิก่อนนะ
ครับ
วันที่8ที่9แล้วสมาธิแล้วก็ได้เลข
ได้เลข
แล้วว่าเห็นผีผู้หญิง
ผีผู้หญิง ครับ
พอดีเขาก็ เผาคนมัดใหม่ๆเผา ใหม่ๆเราก็บ่ฮู้ว่าเผาคน
ครับ
เห็นยางแล้วมันบ่หันเข้ามาแล้วมัน เราก็ ตั้งสมาธิเบิ่ง
ครับ
ตั้งสมาธิแล้วเราก็ภาวนา ส่ง จิตดวงวิญญาณให้เขาเขาก็ สันแล้วแล้วก็ ให้เขาสันแล้วก็แต่งผ้าเขาเขายังให้เขากินแล้วว่า
อืมให้ผีนั่นบ่
ให้ผี
ครับ
เขาก็เป็นผีเนาะเขาเอ้ามากินเป็นขนมเป็นหยังแล้วก็ว่านะ
ครับครับครับ
เราก็ให้ อันนี้เราก็ยืนอันนี้จงกรมแล้ว
ครับ
เราก็สมาธิบัด
ครับ
เขาก็มาให้หวยงวดนี้
งวดวันที่16เมษายนนี่
นี่ละสิฮอดนี่ละ
ครับ
มื้ออื่นนี่ละ
ครับ แต่งวดก่อนนั่นได้ยินข่าวว่า3ตัวเขาเต็มๆบ่พ่อใหญ่
เขาเต็มเลย
โอ
พอยังว่าก็ถือโต๊ด
้ ไปเอากับพระธุดงค์นี่ล่ะ บาดนี้พ่อใหญ่งวดถูกเลขแล้วก็ไปทำบุญเอาอาหารไปถวาย
ถวายเพิ่นซื้อนมซื้อนมซื้อหยังไป
ซื้อนมไปถวาย ครับ บาดนี้เพิ่น บอกเลขอีก3ตัวบ่บาดนี้
งวดนี้เพิ่นให้เด็ดอยู่
วันที่16เมษายน
มื้ออื่นนี่ล่ะ
ครับผมมื้อนี้วันที่15นะครับท่านผู้ชม
15 16
ตัวใดพ่อใหญ่ตัวใด
พ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่ก็ เขียนมาให้ อยู่
เขียนมาเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชม ยกออกมาจากเสือแล้วครับ
นะ แต่ว่าให้พี่น้องคันมันมีสิถือโชค
ตัวใดพ่อใหญ่เว้าเบิ่ง
738
738
ละอีหยังน้อบัดนี้ อีหยัง
เราก็ตาบ่ดีครับใส่เบิ่งเบิ่งพ่อใหญ่ ใส่เบิ่งอันหงายขึ้นนะครับหงายมาหงายมา
หงายจังซี่บ่
เออ
เอาเข้ากล้องนำแน่
เดี๋ยวสิบ่าวแอมเราทงสิให้เบิ่งเองครับนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ผู้เฒ่าเนาะตาบ่ดีเนี่ยมันมั่วเลย้
โอ ปากกาเขียนเพิ่นเขียนให้เองเลยแม่นบ่คุณพ่อ
เพิ่นเขียนให้
ครับ เลขสามหางครับท่านผู้ชม เลขสามหาง672 672กับ738 738เลขสองตัวนั่น98เนาะ เลขสองตัวนั่น 98ครับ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 เลขสองตัว98เด้อครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไป
98
ซื้อลอตเตอรี่ กับพญงัวลองเบิ่งครับเพิ่นเอามากับพระธุดงค์
ซื้อ
เพิ่นว่าจังไดอีกอยู่บ่ครับพญงัวหลวงปู่เพิ่นเห็นหยังอีกแน่
เพิ่นก็ เนี่ยเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ เห็นอยู่แล้วแล้วว่าเราก็ เห็น
เห็นหยังแน่บ่
ผีผู้เอาล่ะผีผู้หญิงนี่ล่ะ
พี่ผู้หญิง ในหันว่าอันมีผีเด็กน้อยนำหันว่าอันผมถามชาวบ้าน
เด็กน้อยผู้นึง มันให้หาพ่อหาแม่มันแล้วว่าเราก็ว่าไปนอนสาเท้าเอ้ยแล้วว่า
อืม บ่ อืม ผีเด็กน้อยให้หาพ่อหาแม่
มันบ่ได้เกิดบ่ก็จังว่าอยู่
บ่โอ้ครับครับ
ผมว่าผังเสียงถมถิ่มไว้หั่นก็บ่ฮู้
โอ้
แล้วว่าเห็นเด็กน้อยมันแล่นอ้อมอยู่มันไห้แล้วมันบ่หันเข้ามานอนแล้วว่ามันย้าน
มันย้าน
มัน เราก็ ส่งจิตให้ เขาไป อยู่ดีมีเป็นสุขแล้วก็ สันแล้วแล้วก็ แปลงพระเขาพระน้ำให้
ครับ
พอยิงว่าเราไปล้างถ้วยล้างจานยามมื้อเช้าเราสันแล้ว
โอ้ ได้บุญได้ผลาเนาะพ่อใหญ่งัวเนาะ
เก็เอาเข้าไปใส่จังหัน เราก็นัดมาเอาเลยเพิ่นว่า
ครับ
เดี๋ยว ให้ สมาธิจัก 4-5 วันนั่นแหละ
เรานอนอยู่สี่หามื้อพุ่นบ่
10 กว่ามื้อ
เรานอนอยู่หัน10กว่ามื้อ
10 กว่ามื้อวันที่8เราก็ค่อยกลับ
อืม ครับ
เราอยู่ พุ่นใดทั้งเขตสุรินทร์พุ่นใด
มาแต่สุรินทร์
มาทางเขตสุรินทร์พุ่นล่ะ
โอ้ครับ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 
ยังนั่งสิหานอนบ่
บ่กล้านอนแล้ว
เราดับไฟ
ป่าช้าเนาะ
หมดใดเรา
อืม
เห็นแต่ผีผู้หญิงแล้วมันย่างวนอยู่มันสิเข้ามานอนบ่หันเข้ามาแล้ว
อืมๆๆครับครับครับ
เขาก็มาบอกโชคบอกลาภว่าในอันนี้ เรา อันนี้ ในจิตเรานะเราตั้งสมาธิ
อืมครับครับครับ
เพิ่นก็ให้นี่ล่ะ ให้
ให้ตัวใดก็เบิ่งอีกแหน่เทื่อหนึ่ง เบิ่งหันมาเบิ่งคุณพ่องัว
นี่แหละซื้อ
เบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมเด้อ
แม่นทางมันบ่ล่ะ
หันมาทางพี่เออเพิ่นขึ้นมา6 6 7 8โอ้ยบ่แม่นปากก็ดีเนาะปากลวง
3
672 672กับ 738
7 งามเลย
ครับ
738
กับ98ครับท่านผู้ชมก็ตัดหน้าตัดหลังเล่นบัดหามักกับพ่อใหญ่งัวครับท่านผู้ชมเนาะอ่ะเอาลงพ่อใหญ่เอาลงแล้วเอาลงได้แล้ว
เอาเพิ่นเห็นแล้วล่ะ
อันบาดนี้เห็นอีหยังอีกอยู่บ่นอกจากผีล่ะ
บ่เห็น
บ่เห็นหยังเลย
วันนี้ บ่ได้เห็นเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกดอกแล้วว่า
แล้วสิมาอีกอยู่
มาอยู่
อืม
สิ้นเดือนนี้ละ
ครับบ่าวแอมเราทงก็ยินแต่อันชาวบ้าน เว้าให้ฟังเนาะครับเนาะว่ามีพระธุดงค์มา พญงัวเพิ่นได้เลขงวดตรงหันเพิ่นก็มีโชคมีลาภว่าซั่น เลขสามตัวก็เข้าเต็มเป้า ตามเป้าตามตัวเลข
ถูกโตดนี่ล่ะ
โอ้ถูกโทษ
คันซื้อเงินก็บ่มีแน่
ครับ
ก็แล้วก็เรียกว่าโตด
ครับ งวดนี้ก็ลองเอาไปเสี่ยงอีกเนาะพญงัวเนาะ
แม่น
ครับ
เพิ่นก็ให้จังซี่เพิ่นว่าอย่าลืมโตดนำเด้อเพิ่นว่า
ครับครับครับโอ
ออกตัว้ใดก็ถูกเพิ่นว่า
ครับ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 
ก็อย่าลืมผากใส่ซองมาให้มาเดี๋ยวเพิ่นสิมาอยู่สิ้นเดือนนี่
ก็ โอ้ยบ่ยากหรอกครับตัวนั้นน่ะก็สิทำบุญทำหยังครับบ่ยากบ่ยาก ก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณพ่อใหญ่งัวได้หลายครับ ที่ไปหาตัวเลขมาให้เบาแอมเราตรงกับ
เอา
FC ครับ พระธุดงค์มาเพิ่นก็ไปใส่บาตร ทำบุญ ก็ถือเลข งวดนี้ก็ได้มาสามโตสามหางครับท่านผู้ชม ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเด้อครับพ่อใหญ่งัวครับประธานมีโชคมีลาภ
เลข 3 ตัว2 ปอง
ครับ
เลขท้าย อันนี้จะมาสอบปองใดเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่นพ่อใหญ่
ว่าล่ะ
ครับ
ตัด หางแน่บางทีออกมันจะตัดหางมันสามตัวก็ตัดไว้
ครับครับครับ
ท้ายมัน
ครับตัดเลนเนาะครับเนาะ
คลิปนี้ท่องมีสามดาวขอบคุณคุณพ่องัวได้หลายเนาะค่ะ ที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับท่องมีสามดาวกับ FC ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพ่อวัวขอบคุณค่ะ
หวัดดีลูกหลาน
ค่ะ เดี๋ยวท่องมีสามดาวก็เขียนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะค่ะท่านผู้ชม เลขของพ่อใหญ่วัว ก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม พอยังงัวไปเอากับ พระอาจารย์เพิ่นมาธุดงค์เพิ่นมาจำพรรษาอยู่ที่ป่าช้า งวดก่อนนั่นงวดประจำวันที่1เมษายน65นั่น ให้ถือโตดเด้อค่ะท่านผู้ชม ให้ถือโตดงวดประจำวันที่16เมษายน65นี่พระอาจารย์ เพิ่นเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเห็นผีมาวนเวียนมาให้เด็กน้อยมาให้อ้อมอยู่ ได้ตัวเลขมาสามตัว672 672 738 738 98 98เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ 16 เมษายน พศ 2565 สำหรับคลิปนี้ท่องมีสามดาวกับศิราท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ เฮงเฮงรวยรวยๆ สวัสดีค่ะ